สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนกรกฎาคม 2565 ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมค่ะ ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคม และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ ก็ channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิด แล้วก็อ่านในฝั่งนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ อดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ Hangman Tower ค่ะ และเป็นไพ่8ดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เทกันไปเทกันมานะคะ ความสัมพันธ์ที่อึดอัด ความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ ความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง ไม่มีการพัฒนาแต่ก็ move on ไม่ได้นะคะ บางคนนะคะ มีพันธนาการ มีสิ่งที่ผูกมัดกันและกันไว้ นะคะ อาจจะเป็นเรื่อง ลูกนะคะ ครอบครัว ฐานะทางสังคมนะคะ หรืออาจจะเป็นธุรกิจนะที่ยังต้อง ดีลกันไว้อยู่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะตัดขาดกันและกันได้อะไรประมาณนี้ก็ได้ ถึงแม้ว่าอยู่ต่อความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นอ่ะนะคะ แต่ก็ยังจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวพันกันไว้อยู่นะคะ ที่ไม่สามารถที่จะ move on ได้ อันนี้คือ energy หนึ่ง อีก energy หนึ่งนะคะ ตัวคุณและตัวเขานะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้ว่ามันมองไม่เห็นอนาคตหรอก รู้ว่าความสัมพันธ์นี้ มันไปได้เท่านี้แหละ ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ พยายามกันหลายครั้ง นะคะ พยายามในที่นี้หมายถึงว่าพยายามประคองกันไปข้างหน้าหลายๆครั้ง แล้วก็พยายามที่จะตัดใจ ทิ้งกันและกันไป ในหลายๆครั้งเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังมีการวนกลับมานะคะ ยังมีการวนกลับมา คือคนทั้งคู่อะรู้ทราบดีนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันได้เท่านี้แหละ มันได้เท่านี้จริงๆนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะ move on จากกันและกันไปได้ พอไม่คุยกันก็คิดถึง พอแบบ เลิกกันก็ยังโหยหา แต่พอกลับมาคบกัน กลับมาอยู่ด้วยกัน กลับมองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์ แบบ อยู่เพื่อที่จะ รักกันไปวันๆจริงๆอะ นึกออกปะ วันต่อวันจริงๆอะ ที่ไม่สามารถที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันได้ว่าอีก5ปี10ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่หน่วงนะคะ แล้วก็อึดอัดนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเนาะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ในช่วงวันที่1ถึง15 กรกฎาคม 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่7ถ้วยนะคะ ไพ่ Strength ค่ะ ไพ่ Death นะคะ และเป็นไพ่ The Magician นะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ โดดเด่นในชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ชาววันพุธนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Energy ที่เปิดเข้ามาในช่วงวันที่ 1-15 กรกฎาคมนี้ มันมีไพ่ของการจบนะคะ แต่ไม่อยากจะบอกว่า ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ส่วนหนึ่งไม่รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงของแต่ละคนคืออะไร เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่ดวงโดยรวม มันไม่ใช่ที่จะแบบดูทุกคนแล้วจะแม่นทุกคนนึกออกปะ แต่ไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ energy ของไพ่เขาบอกว่า ปัญหาเก่าๆเดิมๆ ปัญหาของตัวเลือกทางเลือกนะคะ ปัญหาของรักสามเศร้ารักเราสองสามคน ปัญหาของความแตกต่าง ทางด้านภาษา อายุ วัฒนธรรม ประเพณี ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต หรือแม้แต่กระทั่งฐานะทางการเงินทางสังคมก็ตาม และอีกปัญหาหนึ่งที่ใหญ่มากๆก็คือปัญหาของครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่ของฝ่ายชายไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้กับฝ่ายหญิง หรือพ่อแม่ของฝ่ายหญิงไม่เห็นด้วยที่จะคบกับฝ่ายชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นปัญหาที่ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านตรงนี้ได้นะ ปัญหาต่างๆเดิมๆมันจะวนกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วอาจจะมีเกณฑ์ มีโอกาสที่จะทำให้ตัวคุณและตัวเขานะคะ เลือกที่จะยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่อยากจะบอกว่าการที่ยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในอย่างที่เมย์บอกว่าในอดีตที่ผ่านมามันรักๆเลิกๆใช่ปะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมนี้ ปัญหาเดิมๆเหล่านั้นอะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะรักๆเลิกๆกันอีกครั้งหนึ่ง มันมีไพ่ของการเลิกอะค่ะ แล้วยังมีไพ่ของการวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วย ติดกันเลย ดังนั้นนะคะ มันจะเป็นแบบนี้อยู่ มันจะยังเป็นแบบนี้อยู่ มันจะยังไม่สามารถที่จะ move on ไปจากกันและกัน หรือว่าตัดขาดกันและกันได้อย่างสิ้นเชิง ไม่มีทางนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือถ้าหากว่าณอดีตที่ผ่านมาหรือณปัจจุบันเนี้ย คุณกับเขาอะอยู่ในช่วงเวลาของการเลิกกันนะคะ ถ้า energy ตรงนี้ตรงกับของคุณ ภายใน 1 ถึง 15 กรกฎาคมนี้ก็จะมีการกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่อยากจะบอกว่าปัญหาไม่ได้หายไปไหนนะ ถึงแม้ว่าจะกลับมาคืนดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็อาจจะทะเลาะหรือว่าอาจจะมีปัญหากันในเรื่องราวของปัญหาเดิมๆที่ทำให้คุณและเขามีโอกาสที่จะเลิกกันอีกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคม 2565 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่ Empress นะคะ ไพ่6ถ้วย ไพ่10เหรียญนะคะ และเป็นไพ่5ดาบค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ อย่างที่ไมค์บอกว่ามันมีการรักๆเลิกๆก็จริง มันจะยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ เพราะว่าตัวคุณและตัวเขาอะ มันรู้สึกว่าคุณและเขาอะคบกันมานาน รู้จักกันมานาน แล้วก็รักกันมานาน เลิกกันมานานด้วย คืออยู่ในความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ง้อกันไปง้อกันมาดึงกันและกันกลับมานะคะ อยู่ในช่วงเวลาระยะเวลาที่นานพอสมควรที่มันกลายเป็นความผูกพันจนนึกภาพไม่ออกแล้วว่าชีวิตนี้จะไม่มีคนคนนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนั้น ถึงแม้ว่าจะเจอใครต่อใครหลายๆคน ก็รู้สึกไม่เท่ากับคนคนนี้ ไม่ได้รู้สึกรัก ไม่ได้รู้สึกลึกซึ้ง ไม่ได้รู้สึกโหยหา ไม่ได้รู้สึกต้องการมากเท่ากับคนคนนี้ เลยทำให้มีการดึงกันและกันกลับมาตลอด และในอนาคตก็ยังเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะ มันคือความรู้สึกแบบ มันกลายเป็นความผูกพันที่แน่นแฟ้นที่อย่างที่ไมค์บอกว่ามันนึกภาพไม่ออกเลยว่าชีวิตนี้จะไม่มีคนคนนี้ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย คือนึกภาพไม่ออกเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนาะในส่วนของ outcome นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ขอคำแนะนำด้วยนะคะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ชาริออตนะคะ อัศวินถือดาบ อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่9เหรียญนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันต้องเปลี่ยน โฟกัส เปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยน mindset อยู่ที่คุณค่ะว่าต้องการความสัมพันธ์แบบไหน ถ้าหากว่าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงยาวนานที่ไม่ได้รักๆเลิกๆ ไม่ได้มองเห็นอนาคตไม่ชัดเจน กับไม่ได้ไปไม่ถึง มีปัญหากับคนรอบข้างกับครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่ง ความสัมพันธ์นี้มันไม่ยั่งยืนแน่นอน แล้วคุณจะแฮปปี้หรอ แล้วคุณจะมีความสุขหรอกับความสัมพันธ์แบบนี้ในอนาคต นะคะ มันเข้าใจว่าบางครั้งบางที มันผูกพันมากๆ มันผูกพันมานาน มันก็จะ ตัดใจยาก เอาตัวเองออกมายาก แต่คุณอย่าลืมนะว่าอนาคตของคุณนะคุณกำหนดได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไป จนตาย ไปจนแก่เฒ่า ไปจนแบบ คุณหมดโอกาสที่จะได้เจอพบได้เจอกับคนใหม่ๆแล้วหรอ นะคะ ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณยอมรับความจริง ความรักมันไม่อยากจะบอกว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะคะ การที่เรารักใครสักคนหนึ่งเราต้องรักครอบครัว เราต้องรักคนรอบข้าง เราต้องยอมรับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นตัวเขาและเกี่ยวข้องกับตัวเขาด้วย แต่ถ้าหากว่า เรายอมรับไม่ได้ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งยอมรับเราไม่ได้ มันก็จะเป็นปัญหาไปตลอดชีวิตเลย แล้วคุณก็จะไม่มีความสุข นะคะ ก็ลองคิดลองพิจารณาดูนะคะ การตัดสินใจอยู่ที่คุณเท่านั้นนะคะ นะ ก็ เอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งเลยนะคะ สุขแบบสุขจริงๆนะ ไม่ใช่สุขทุกสุขสุขทุกๆ หรือว่าหลอกตัวเองว่ามีความสุขนะคะ ต้องสุขจริงๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ